สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นคลิปนะคะของช่อง โลดี้ซากุระ Channel มานะคะนี่พี่เขานะคะ มันมีอัปเดตจริงๆเหรอคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าอัปเดตเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว Play Store ก่อนนะคะ เดี๋ยวค้นหาก่อนนะ พิมพ์ก่อนนะ เดี๋ยวอัปเดตแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเครอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปสวนสนุกก่อนนะคะทุกคน นี่นะ โอเค ไปกัน ไปฝั่งนี้นะ หุยจริงดิ เห็นนะคะ มันมีสวนน้ำนะคะ กับ พระราชวังนะ ใหญ่มาก คือเดินไม่ไหวจริงๆ ขออันนี้นะ ขอวินหุยใหญ่มาก คลิปนี้นะคะต้องแบบขอบคุณพี่โรดี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ แบบ เฮ้ยขอบคุณมากๆ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ ทุกคนสวยมาก คลิปนี้อาจจะรำคาญเรานิดนึงนะแต่แบบสวยจริงๆ ใหญ่ด้วย อยากไปที่สุดอะมันมีอะไรหรอ ใหญ่มาก มันมีอะไรล่ะคะทุกคน เอ้า อ๋อ เป็นทางลัด อ๋องั้น ไปที่เดิมไปที่เดิม ใหญ่นะคะ ทุกคนใหญ่มากๆเลยตัวพระราชวังเนี่ยใหญ่มากเลยนะคะ เราขอไม่พาไปเนาะเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากดูก็ไปดูที่ช่องของพี่โรดี้ละกันนะ ก็ประมาณนี้ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสวนน้ำกัน คือแบบ ชอบสวนน้ำที่สุดเลยนะ แบบใหญ่มากๆ ใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนที่ไม่ต้องแบบเที่ยวสร้างเองแล้วนะแล้วแบบคือเครื่องเล่นเขาอลังทุกอันน่ะบอกเลยโดยเฉพาะไอ้ท่อๆนี้นะแบบสุดยอดมาก มากเราแบบ ก็แบบ ลองดูดิ เอ้าแล้วนั่งไปยังไงอะ อ๋อเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นที่สำหรับเรือนะเดี๋ยวลองไปอันนี้ดู อยากเล่นอันนั้นอะ อยากไอเล่มที่มันเป็นท่อๆอะค่ะอ๋อนี่ไงทุกคนไป น่าสนุกนะแบบบอกเลยว่าแบบโคตรดีใจดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เกมอัปเดตมาให้อยากให้อัปเดตทุกวันเลยจริงๆไปกัน <coughs> ว้ายทุกคนจะเป็นแบบเล่นจริงคงหวาดเสียวมาก แบบเร็วมากเร็วเหนือความเป็นจริงเลยทุกคน <coughs> แบบเร็วมาก แต่แบบก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเรามาสร้างเองแบบท่อๆจริงๆอ่ะมันจะแบบไม่สามารถเล่นได้ฟินขนาดนี้ได้แล้ว เนี่ยดีนะ ใครแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครของเครื่องใครไม่ต้องแบบกดคำว่าอัปเดตก็ เข้าเกมได้เลยเนาะแต่เดี๋ยวก็ ไปกดอัปเดตกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่โรดี้อีกทีนึงนะคะ นี่ที่บอกเรามานะ โอเค ไปดูกันได้นะคะ วันนี้ลาไปกันค่ะ บ๊ายบาย